ครับก็ต้องสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้พบกับผมฉัตร Apollo นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นการเอาใจเด็กหงส์นะครับผมก็คือกัปตันของเขานั่นเองนะครับสตีเวนเจอราร์ดนะครับผมปี 08 นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณเพจ FIFA Online 3 Data นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลซึ่งเป็น สคริปต์ข้อมูลของนักเตะ คนนี้นะครับผมให้ผมมาทำคลิปรีวิวนะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะครับ มาถึงจุดเด่นกันเลยนะครับผมจุดเด่นนะครับ การเข้าทำนะครับการเข้าฮอตการละไก่ยิงไกลเนี่ยแล้วก็การทำประตูเนี่ยถือว่าอันตรายนะครับผมแต่ว่าจังหวะสับไกลยิงเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่กองหน้าธรรมชาตินะครับผมแต่ว่าปี 08 เนี่ยแนะนำให้ดันขึ้นไปเล่นกองหน้า ตัวกองหน้าต่ำครับผมนะครับแนะนำให้ไป ขยับขึ้นไปเล่นหน้าต่ำนะครับ การวิ่งหาบอลนะครับการหาตำแหน่งเนี่ยถือว่าร้ายกาจนะครับผมชอบอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอนะครับ พลังงานเหลือเฟือนะครับหมดแรงยากนะครับวิ่งเติมเกมลุกแล้วก็ลงมาเติมลงมาช่วยเกมรับได้ดีนะครับผม การครองบอลเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นมากนะครับเป็นตัวพักบอลชั้นดีเลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยจะลากไปยิงหรือว่าปั้นเกมทำให้เพื่อน ได้ประตูเนี่ยก็ถือว่าทำได้เนียนมากๆนะครับผม ความสามารถในการจ่ายบอลนะครับหายห่วงไว้ใจได้เลยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามนะครับ เกมลุกที่ว่าโดดเด่นเนี่ยและเกมลุกที่ว่าโดดเด่น เกมรับเนี่ยเขาก็ยังสามารถทำผลงานได้เยี่ยมนะครับในปี 08 นะครับผม แล้วก็จังหวะการเข้าบอลเข้าสกัดจังหวะปะทะเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับเรียกได้ว่าลุกรับเลิศเลยทีเดียวนะครับผม จุดด้อยนะครับ ปฏิกิริยาความคล่องตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างช้าไปนะครับผมแล้วก็ลูกขลุกขลิกลูกวุ่นวายหน้าประตูเนี่ย พี่เจิดเนี่ยอาจจะดูเออไปบ้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้อาจจะตามเกมไม่ค่อยทันนะครับ speed การครองบอลเนี่ยก็จะถือว่า แย่มากนะผมใน speed ในการเลี้ยงบอลนะครับผม สรุปแล้วนะครับ ใครที่ชอบแนวสวนกลับไวนะครับผม แล้วก็ แน่นในเรื่องของเกมรับนะครับ ปี 08 เนี่ย ถือว่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับผม ตัดเกมดีแล้วก็ยังอึดมากๆนะครับผม แนะนำเหมือนเดิมครับ ให้จับไปเล่นหน้าต่ำเลยนะครับผม จะคอยประสานงานกับแนวรุกได้ดีนะครับ ครับผม แล้วก็เรื่องต่อบอลเนี่ยถือว่าเด็ดขาดนะครับ การทะลุช่องการจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การยิงไกลเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับผมแต่อาจจะครองบอลช้าไปนิดนึงนะครับ ควรแบบ ให้มันแบบ ครึงแล้วก็จ่ายให้เพื่อนจะดีกว่านะครับผม ครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสตีเวนเจอราร์ดนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกับผมฉัตรอพอลโลได้ใหม่โอกาสหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ